ไม่เตรียมข้อมูลมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉัน
เอาตามจริงครับ เราไม่ต้องการเตรียมข้อมูล
ชื่อหทัยรัตน์นะคะ ก็ทำนาอยู่สามชุก แล้วก็เช่าที่เขาที่เดิมบางอะค่ะ ก็เพิ่งทดลองใช้ได้แปลงหนึ่งอะค่ะ แต่แปลงอื่นๆยังไม่ได้ใช้ แต่คราวนี้คิดว่าน่าจะใช้กับทุกแปลงอะค่ะ ใช้ครั้งแรกก็เวลาคนมาฉีดก็ให้เขาผสมในถังสองร้อยลิตร ก็ถังหนึ่งก็ประมาณสิบลิตรอะค่ะ ก็ฉีดไปก็ข้าวได้ผลผลิตดีอะค่ะ
ไร่ไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับที่เกี่ยวไป
อืมแปลงนั้นก็ที่ฉีดไปก็ได้ไร่ละเกวียนกว่าเหมือนกันค่ะ
เหรอครับเปลี่ยนฝ่านะ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่าเยอะไหม
ประมาณร้อยสิบกว่าถังอะค่ะ เป็นพื้นที่แบบเป็นที่ลุ่มอะค่ะ แบบไม่ค่อยสไม่ค่อยที่ไม่ค่อยเสมอค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคราวนี้จะทดลองใช้กับที่บ้านด้วยค่ะ
อ๋อ
น่าน่าจะได้ผลผลิตดีอยากให้ทุกคนช่วยกันใช้อะค่ะ ขอบคุณค่ะพวกปุ๋ยพวกอะไรไม่ได้อะค่ะ
แต่จะ
แต่ว่าพอใช้ไปแล้วข้าวมันก็สมบูรณ์เขียวดีค่ะ
เออ
รวงก็เม็ดใสอะค่ะ
เม็ดใส
เม็ดใสไม่เป็นเม็ดด่างเม็ดลายค่ะ
นะฮะเรียกว่าเชื้อราไม่มาเลยหักคอรวงไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดีค่ะ
และข้าวที่จะไปใช้เนี่ยทำนาที่จะไปผืนนี้เนี่ยเป็นนาต้องทำปีหนึ่งมันจะทำกี่ครั้งครับที่นั่น
ประมาณสองครั้งค่ะ
สองครั้งนะแล้วที่จะไปใช้นี่ทำครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ ลองทดลองดูก็ได้ผลผลิตดีค่ะ
ทดลองนะฮะ
แต่คราวนี้น่าจะใช้กับทุกแปลงอะค่ะ
เออ ใช้หมด ใช้กี่ไร่ครับแปลงนั้น
แปลงนั้นสิบกว่าไร่อะค่ะ
สิบกว่าไร่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ